โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Shirone Anna สวัสดีเราลูกแมวน้อยทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ด้วยนะ วันนี้เราและก็เพื่อนๆ เราจะมาเล่น Left four Dead สองด้วยกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนว่าวันนี้มีแขกรับเชิญคนที่สี่ด้วยเชิญคุณทามาโกะแนะนำตัวเองค่ะ
ค่ะสวัสดีครับ Tamako จากช่อง Tamako นะครับ ก็ stream อยู่ใน Twitch นะครับผม Twitch ชื่อ Tamako เนี่ยนะครับผมฝากตัวด้วยนะครับ
โอเคก็ฝากตัวคุณทามาโกะในอ้อมอกของคุณลูกแมวน้อยด้วยทุกคนด้วยนะคะ เย่วันนี้เราจะพาคุณทามาโกะไปสู่ความบรรลัยความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นกับธานอสแล้วก็คุณโซนะคะ
อืม
ไปรอแหน่ไปดูขอให้ล่วงหน้ากับทุกคนไว้ไว้ด้วยก่อนนะคะว่าถ้าหากหรือคำหยาบหรืออะไรก็ตาม ก็ขอให้ทุกคนขี่จักรยานในการรับชมต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะเฮ้ยโซเป็นคาร่าไปแล้วไม่นะ
เหลือใครเหลือใครอีกคนนึงเนี่ย
จะมีใครล่ะ
เฮ้ยบูดไง
เอ้ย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 โหลดแล้วโหลดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยโหลดโหลดโหลดเอ้ยโหลดแล้วเย็ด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 
เอว
เนี่ย
เฮ้ย
เออพอ
เย็ด
finally
เออพอเล่นได้นี่หว่าเว้ย
โอ้
why
ไอ้บุ๊ด
why you keep ยิงกันหมา
อ่ะไอ้เลวมานี่มานี่เลยมันยิงผมก่อนผมไม่ผิด
เรียกว่า ซีรีส์วอร์
หมาเลยไอ้พวกฮีดิชูมาได้
เอ้าไปก่อนแล้วไม่รอกันเลย
เออสเต
อู้อู้อู้
อะไร
น้องไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องเยี่ยม
ว้าย
มาผมเหยียบอ๋อไม่ใช่ใครเขาล่อกันเฮ้ยโซเอ้ยโซสแกนวิววิว
ฮะ
โซคือนักป่าวิทย์
อู้จะโอ๊ยใครอยู่ตรงนั้นน่ะ
หืมตรงไหน
อะไรอะ
โซทำอะไร
อยู่ด้านหลังสุดอะ
กูหาทางออกไม่เจออ๋ออยู่นี่
อ่ะ
What the hell หลงทาง
บูดนายหลงทางอ่ะ
เฮ้ยชอบปืนนี้ว่ะ Desert Eagle skin สวย
เอ้าแล้วใครตีอะไรอยู่ตรงเนี้ย
ฮะก็หนึ่งทำลายประตู
ได้ด้วยเหรอ
ได้ได้
ว้ายไอ้
เอ่มใครทำอะไรวะน่ะ
ไอ้บูด
พูดเออ
โอ้โอ้เกมค้างยัดหน้าเลย
ได้ละ
อุ้ยอุ้ยแทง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 
เฮ้ยแทงเฮ้ยเฮ้ยให้สังคมมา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 
แทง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  โอ้ โหครับพี่ต้น
ตกใจใจบาลอนบันนี่เลยแล้วปืนผมหายไปไหนเนี่ยปืนผมล่วงไปแล้วแหละ
โอ้ยอ้ายช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เออเด้อโอ้ย
เออ
ไม่ซอมบี้ก็โอ้ซอมบี้เยอะเลยอะ
โอ้ยโอ้ยตัดลิ้นให้ดีจะตายแล้ว
เฮ้ยอย่าเอาหัวเดินผ่านกระสุนดิ
นึกถึง line up ของไอ้บูดอะ ระยะโพมึงอะเกลียดยิงผ่านหน้า
ไลอัพ เขาเรียกว่าเอาตัวไปรับเองช่วยไม่ได้
ไม่ ผมยืนอยู่แล้วคุณอยู่ดีคุณก็ยิง คุณไม่ต้องพูด
มีอะไรไหมข้างบน
โอ๊ยก๊อฟ
ข้างบน
ลูกซองใหม่
ไม่มีอะไรพิเศษ
เขาเขายังอยู่ที่บ้านอยู่เลย อ้าว
ช่วยไม่
อ้าว
ช่วยช่วยไม่ได้นะตรงนั้นอ่ะก็ย้อนกลับไปไม่ได้
อ่า
บูดคุง
อ้าว
no
นายทำอะไรลงไปอ่ะ
เราเราต้องเสียสละแล้วล่ะ
ขอบคุณที่เดินเดินทางมาสักประมาณสิบนาที ขอบคุณนะ
เพราะว่า
no no
ไปทุกคนไปกันเถอะ
อ่าเราเราเราต้องทิ้งอดีตไว้ด้านหลังแล้วเราก็พุ่งหน้ามุ่งหน้าต่อไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวช่วย
เรื่องเรื่องอดีตที่เรา
<laughs> ช่วย
ไม่
ช่วยให้ไปสบายช่วยให้ไปสบายมากขึ้นโอ้ my god
เอาจริงเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวมายืนดูมายืนดูมาดูยืนดูยืนดู
เอาจริง ไปดูไปดูไปดู
เร็ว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 ไปยืนดูไปยืนดูไปยืนดู
ไป ไปไปช่วยยิงไปช่วยยิงให้เขาไว้ไปสบาย
โอ้เหลือบุกพักนึงแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่เป็นไรแล้วยิงเอง
อย่า อืมตัว
โอเค
อะไรอ่ะอือ
แตก
เรียบร้อย
ก็
เฮ้ยเฮ้ยตรงนั้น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 ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
แล้วรู้อะไรไหมอ้าว
ดูอะไรเหรอ
นี่ไง
กำลังจะบอกเลยว่ามันจะเกิดใหม่ในไม่ช้าแล้วมันเร็วเกินกว่าที่กูจะพูดซะอีกกำลังจะพูดเลยไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวก็ฟื้นอ่านเนี่ยแหมยังไม่ทันพูดเสร็จเลยดีนะมันมีห้องฟื้นที่ใกล้อยู่
เดี๋ยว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 ฉันเกี่ยวอะไรฉันเกี่ยวอะไรฉันเกี่ยวอะไรฮะ
ยาเก็บยา
ฮะทำทำไมไม่ไปรักษาไอ้บูดมันล่ะ
มียาเรา ปล่อยมันไป <laughs> เอาเอาดาบเอาดาบจุ่มไฟด้วยอ่ะ
ฮะ
เฮนชิน
เป็นไร
จะเอาดาบจุ่มไฟดาบไฟแต่พอดีมันจุ่มไม่ได้เลยเอาตัวลงไปจุ่มเลย
รอแป๊บนึง
What
ตัวเลยติดไฟ
แสดงว่าคุณจะกลายเป็นเป็นชีกย่างใช่ไหมครับ
กลายเป็นเต้าหู้ย่าง
ต้องการอะไร
เอ้ยวีดอะเฮ้ยบูดวิ่งไปหามันเร็วไปเลย
ฮะวิทย์เหรอ
ใช่เนี่ยวิ่งไปหามันเลยโอ้ห้องข้างล่างห้อง
นี่ดอก
safe แล้วอะทุกคนแต่ระวังนะมียามเขียวอยู่
ว้ายอาบน้ำเขียว
มาแล้ว
ไม่ทัน
น้ำเขียวมาเลยทุกคน
ไม่มา
<laughs> โอ๊ย
แล้วใครยังไม่มาอย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้า
ให้มันเข้ามาให้มันเข้ามาให้มันมา
อย่าลืมเก็บยาฮิวกันด้วยนะครับ
ไม่เก็บครับ
เจ็บ
จูจูเกินไม่เป็นไรครับไม่ว่าครับ
ไม่เป็นไรครับผมเรื่องของมึงครับผมไม่เก็บไม่เป็นไร
อุ้ย I am the storm I keep for crossing define me ว้า
ไม่ หึ
อืม
เกิดอะไรขึ้น
ยาง
เกมผมแก๊ส
อ้าวเกมเกมแกงเอ้ากลับมา
กำลังกลับไป โดนแกงหม้อใหญ่มาก
A few minutes later.
เอ้า Engine Error ยังวดาเดสกาผมโดนเกมแกงไม่ใช่แค่รอบเดียว แต่ถึงสองรอบ
ได้ฉายามาจำไว้นี่ไงจำคลิปแล้วแหละ เนี่ย โอ๊ย
ชายผู้ไม่มีดวง
จ็อกกี้เล่นงาน โอ๊ย
I'm coming น้อง ผม coming มาเสร็จปุ๊บ ผมฟันได้สองรอบ ผมหลุดเกมอีกแล้ว
Later.
ให้เลื่อยละชินโซเมีย
แฮปปี้เย็นเทสูเซ
วิท
เฮ้ย เสียงวิทย์เสียงวิทย์เสียงวิทย์เสียง
อุ้ย
วิทวัด
วิทย์น่าจะทางที่ต้องไปแน่เลย
ไปเลยครับ ไว้
อะไรวะ ฮะ ฮะไม่สน
Boomer ด้านล่าง ระวังนะ
ไหน
หลบอยู่ด้านนอก ตรงหน้าต่าง
ผมอยากออกไปบ้าแป๊บนึง แต่มันมีคน มันยังไม่มา อุ้ย หลายรอบแล้วนะ อยากโดนเลื่อยเปล่า เดี๋ยวจะหั่นเป็นชิ้นส่วนดีๆเลย
เหมือนมีคนทนไม่ไหว
เฮ้ย นึกถึงฉากนี้ โอ๊ยก๊อฟ
โอ้
เผลอโดดลง
เนี่ยฉากสุดท้ายแล้วทุกคน
โอ้ยกอกเหมือนกัน
A few minutes later.
จากไหน
มาแล้วเหรอ แฮะ
Charger แทงด้วย
แทงอยู่ไหน
ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
หลังผมอีกทีหนึ่ง
โอ้โหโว้โว้โว้
ลงลงลง มันลง มันลง ระวัง
แล้วใครลงไป
โอ้ย
ไอ้โบ๊ททำอะไร
อ่า
ลงทุนลงเข้าไฟเลยเนี่ย
โหอะไรขนาดนั้นอะ
อะไรผมทำให้อยู่ชุบเลยชุบเลย
ไม่หรอกกระโดดไม่ขึ้น ล่วงเลย
อ๋อ เฮลิคอปเตอร์มา
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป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 ที่หอไปที่หอไปที่หอ
โอ้ย
จ็อกกี้
ทำทุกที่ทำทำแถวๆนี้ให้เป็นทะเลเพลิงเร็วเราจะได้ออกไปได้พอลงแล้วพอลงแล้ว
ไหน
อ่ะปาไปแล้ว
มาขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว
ปาไปแล้วปาไปแล้วปาไปแล้ว ทะเลเพลิงแล้วทุกคน ทะเลเพลิง
ลอยตาย
What?
นี่บี
อะไรวะเนี่ย
แทงยินงง
นี่เป็นทะเลเพลิง
แทงยืนงง อย่าเลย เหนื่อย การเล่นรอบนี้มันเหนื่อยการเล่นรอบนี้มันเหนื่อยจังวะ
รออะไร
บอกเลยไง
ผมโดนทุกอย่างเลยอะ
จริง
เรามาดูกันนะว่าใครนั้นเป็น คนยิงคน คนยิงเพื่อนมากที่สุดยิงพวกเดียวกัน
อันโดนความเสียหายเยอะสุดเลย
พวกเดียวกันโอ้สามสิบหกคน
อะไรวะเนี่ย โดนยิงเป็นว่าเล่นเลย
โอ้ซอมบี้พันห้า ใจเย็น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 พาราสักเม็ดช่วยได้ช่วยได้
แขกรับเชิญจะระเบิดแล้ว
โอเค ก็
ฮึบไว้ฮึบไว้ฮึบไว้
ฮึบ ฮึบ
สตีฟ
ฮึบ ฮึบกันค่อยๆหายใจค่อยๆหายใจ
โอเคโอเค
ดื่มน้ำดื่มน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเคโอเค จะพูดแล้วมันขำไม่ไหวแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกั้นหายใจสักสามสิบวิสามสิบนาที ตายแน่ๆ
โอเค โอเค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  โอเค ก็เป็นว่าสำหรับ คลิปนี้สำหรับในวันนี้นะก็ จบลงไปที่เรียบร้อยขอขอบคุณ แขกรับเชิญคุณทาวาโกะมากเลยนะคะที่มาเล่าความบันไหลของพวกเรา
ไม่เป็นไรครับ
มีอะไรจะมีอะไรจะฝากฝากช่องแนะนำช่องยังไงอีกไหมครับ
แล้วก็ นามี stream เรียกว่าประมาณช่วงทุกวันที่ว่างแล้วกันนะครับ ก็มี stream ตอน ดึก ๆ เนี่ยแหละครับผม จะเป็นจำพวก Roblox ไม่ก็ Valorant นะครับผม ก็ ไป search ใน Twitter ได้เลยนะครับผม Tamako นะครับ อย่าลืมเติมคำว่าซังเข้าไปด้านหลังด้วยนะครับ C H A N นะครับ
ที่แปะฝากช่องนะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณคุณลูกแมวน้อยแล้วก็ขอบคุณเราคนที่แวะเวียนผ่านมาดู <laughs> ขอบคุณมาก แล้วก็ ขอบคุณสำหรับคนที่เล่นในวันนี้ด้วยนะคะ น่าจะวายป่วงกันไม่น้อย โอเค ก็เอาเป็นว่าไว้เจอกันในคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
你好老师。
เจอกัน
เราซื้อบ้านเองดิ